สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกธนาคารธอส.ทุกท่านนะครับ สำหรับนะครับแต่ละท่านที่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าธอส.เก่าหรือว่าใหม่นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะมีบางท่านที่เคย ชำระค่างวดตามปกติแล้วนะครับแต่ว่า สถานะบัญชีนะครับขึ้นว่าค้างชำระบ้างหรือเปล่านะครับถ้าท่านขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าขึ้นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาลองดูในหน้าจอนะครับของแอปพลิเคชัน GHB All นะครับเรามาหน้านี้เราก็คลิกออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตานะครับว่าสถานะที่ขึ้นนะครับว่าเรามีการค้างชำระนั้นนะครับดูตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คที่ใบเสร็จเลยนะครับ มาดูที่ใบเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกหนึ่งบัญชีนะครับตรงนี้ ลองดูช่องทางนี้นะครับอันนี้นะครับ อันนี้เป็นอันที่ดูได้ผมคลิกเข้าไปนะครับ ลองดูนะครับอันนี้นะครับนี่นะครับ รายละเอียดดังนี้เลยนะครับ ยอดนะครับชำระปัจจุบันวันที่ชำระนะครับ ต้นเท่าไรดอกเท่าไรนะครับ ค้างชำระนะครับมีการขึ้นยอดค้างชำระ ด้วยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ เมื่อมาดูตรงนี้นะครับผมเพิ่งสังเกตว่า ต้นชำระ0 บาท ดอกชำระ 3,100 นะครับอันนี้น่าจะเป็นผลมาจากการเลือกมาตรการที่1ไว้ในตอนแรกนะครับ ในตอนแรกที่ทำไว้นั่นเองนะครับแล้วก็ อันนี้คือต้นสังกัดนะครับก็ได้ทำการหักตามบัญชีตรงนี้ไปแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับขึ้นว่าค้างชำระ นะครับแล้วก็มีดอกเบี้ยค้างชำระนะครับตรงนี้ แล้วก็มีอัตราดอกเบี้ยนะครับอันนี้คืออัตราดอกเบี้ยที่ปรับมาแล้วนะครับ 4.275 นะครับ ที่ได้ไปทำการ retention นะครับ ที่ผมจะบอกว่าตรงนี้นะครับหากใครขึ้นนะครับหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเราค้างชำระใช่ไหมนะครับนั่นก็คือบางทีเนี่ยในเดือน1เดือนเนี่ยปกติเนี่ย เราจะชำระ1ครั้งถูกไหมครับสมมุติว่าอย่างของผมเนี่ยชำระภายใน ช่วงวันที่ 1-6 ภายในวันนี้นะครับชำระวันไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดไปชำระสมมุติว่าครั้งแรกของเดือนกุมภานะครับ กุมภาเราชำระวันที่5แล้วปลายเดือนกุมภาเราชำระอีกครั้งหนึ่ง สมมุติเราไปชำระวันที่27กุมภา นะครับซึ่งเราก็อาจจะคิดว่าเราชำระของเดือนมีนาไปแล้ว นะครับแต่เราดันไปชำระของวันที่27นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ เป็นผลนั่นเองนะครับที่ทำให้ ยอดการชำระน่ะมันไปอยู่ของเดือน กุมภาหมดนั่นเอง โดยที่ท่านอาจจะตั้งใจชำระของเดือนมีนานะครับแต่กลับเป็นปลายของกุมภาแทนนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมท่านถึง ขึ้นบัญชีนะครับว่าค้างชำระนะครับอันนี้1ก็คือท่านอาจจะชำระผิดเอง หรือ2ก็คือต้นสังกัดที่ทำการ หักบัญชีให้นั้นหักผิดช่วงนั่นเองจึงทำให้สถานะบัญชีของท่านนั้น เป็นการค้างชำระ นะครับวิธีการแก้ไขก็คือท่านก็สามารถไปติดต่อ นะครับกับธนาคารแล้วก็ขอเปลี่ยน นะครับโดยแจ้งความประสงค์ไปนะครับว่าขอเปลี่ยน จากยอดเงินนะครับงวดที่ครั้งที่2ที่บัญชี เราได้ทำการชำระของสมมุติเป็นปลายเดือนกุมภาให้เป็นของต้นเดือนมีนา นะครับเพียงเท่านี้สถานะบัญชีของท่านก็จะกลับเข้าสู่สภาพเดิมแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมยอดเงินถึงขึ้นค้างชำระนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการดูใบเสร็จได้นะครับเป็นการเช็คนะครับใบเสร็จจากแอปพลิเคชัน GHB All นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะโหลดใบเสร็จนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองตัวอย่างนะครับอันนี้คือการดูนะครับ อันนี้คือยอดอัตราดอกเบี้ยนะครับต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของใบเสร็จนะครับที่ว่า เผื่อบางท่านอยากจะโหลดนะครับแล้ว โหลดไม่ได้นะครับดูตรงนี้นะครับตรงนี้ได้บอกว่านับท่านต้องการจะดาวน์โหลดใบเสร็จหรือไม่วงเล็บคือ ใบเสร็จตัวจริงจะสามารถดาวน์โหลด ในครั้งแรกเท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครต้องการที่จะดาวน์โหลดใบเสร็จก็คลิกตกลงนะครับเราก็ลองคลิกเข้าไปนะครับ เขาบอกว่านะครับแจ้งเตือนกรุณาระบุนะกรุณากรอกรหัสผ่านด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง กรอกไปนะครับ ขอใหม่ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของใบเสร็จนั่นเองนะครับที่เราสามารถดูได้นะครับจากแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ได้เขียนว่าเป็นใบแทนใบเสร็จรับเงิน นั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าผมนั้นได้เคยดาวน์โหลดไปแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราจะดาวน์โหลดครั้งต่อไปนะครับก็จะมีข้อความขึ้นแบบนี้นั่นเองนะครับว่าใบเสร็จใบแทนใบเสร็จรับเงินนั่นเองนะครับถ้าเราจะคลิกส่งต่อนะครับเราจะเก็บไว้ที่ไหนก็คลิกส่งต่อนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ สมมุติผมจะส่งไปที่เมลนะครับผมก็จะเก็บไว้ที่เมลซึ่งมันจะเก็บค่อนข้าง นะครับโอเคเลยไม่หายนะครับผมก็คลิกขึ้นมานะครับ ส่งไปเมลไปที่ไหนดีไปที่แรกแล้วกัน นะครับแล้วก็คลิกด้านบนนะครับเพื่อส่งหรือพิมพ์ชื่อก่อนก็ได้นะครับว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นบิลค่าบ้านแล้วกันนะครับ เดือนอะไรเดือนกุมภานะครับ63สมมติแบบนี้แล้วก็ส่งไว้นะครับ โอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการ โหลดบิลนะครับเก็บไว้ด้วยนะครับ ในนี้เราจะดูกี่ครั้งก็ได้นะครับโอเค และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่ผมจะมาพูดคุยกันนะครับสำหรับ การชำระนะครับค่างวดที่ผิดไปนะครับชำระซ้ำซ้อนไปนะครับโดยการชำระครั้งที่2นั้นจะเป็นการไปตัดต้นนั่นเองนะครับ เอาเงินที่เราจ่ายของงวดที่2นะครับมันจะไปตัดต้นนั่นก็คือไม่ได้เป็นการชำระของเดือนถัดไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ นะครับคลิปนี้ถ้าเกิดดีมีประโยชน์ นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์กดติดตาม กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ